สวัสดีครับ ช่องธนดลคนขับรถบัสลําเพลิน OFFICIAL พี่น้อง วันนี้เราก็อยู่ที่ ยโสธรนะครับ โอ้โหไฟสวยมาก วันนี้เราลอง ลองนี่เราไม่มีอะไรครับ ชมบรรยากาศแล้วปิดแล้ว ปิดแล้ว คือที่มันกว้างแคบหมด วันนี้ผมก็ ล้อมสังกะสีนะครับ นี่ล้อมสังกะสี ล้อมสังกะสี คือมันการปูกันปูเสือ ราคาไล่หลาย วันนี้เราลองดู
หลุด
ทำอะไรครับ
เน็ตหลุด
โอ้ขึ้นได้ไหมครับ
มันหลุด
ติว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 ครับเหมือนกันหมดเลยวันนี้ เห็นไม่ค่อยดี
ยังชัดเจนอยู่ดีดีๆอยู่เลยนะ
เห็นไม่ค่อยดีครับวันนี้
อยู่ๆเน็ตหลุดไปค่ะทุกคน
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
นี่คนเนี้ยเช้าเย็นได้นอนพักผ่อนบ้างไหมเนี่ย
ฮะ
ได้นอนพักผ่อนบ้างไหม
นอนจ้า
ไปกินขนมจีนแม่ฮักบ้านฟิล์มมาเร็วๆเข้า
ออกมาทางไม่ฟิล์ม
ตรงเนี้ยเขากำลังยั่วย่ากันอยู่
โอ้ยกล้องนี่สวยมากเลย
อันนี้กล้องคุณแม่
ของผมสวยมาก
ใช่กล้องนี้สวย
กล้องอะไรแม่
อันนี้ของของแม่ ไม่ค่อยชัด
อ๋อพอดูได้ครับพี่น้องวันนี้เรามีประชุม ประชุมผู้อยู่เบื้องหลัง ผมก็จะขึ้นไลฟ์ไปเมื่อรู้ อยากจะบอกว่าโหลดไม่ได้เลยวันนี้
หมุนเหรอ อืมคลื่นหมุนไม่มีหมุนติ้วติ้ว
อืมไลฟ์
เออ
ชมบรรยากาศเราอยู่ที่จังหวัด ยโสธรครับ
ยะโสธรพรุ่งนี้เราไปขอนแก่น
พรุ่งนี้ขอนแก่น
ขอนแก่นแถวศิลาเนาะ
ที่เสร็จแล้ว
มาร้อยมาจากร้อยเอ็ด
วันนี้เขาไลฟ์สดได้ไหม อันนี้ S อันนี้ S ยี่สิบสี่เหรอ ยี่สิบสี่ ป้าคือใช้ S ยี่สิบสี่
เน็ตหลุดอีกแล้วเนี่ย
ป้า S ยี่สิบสี่สุดยอดเลย โอ้ย คืออยากมีกับเขาเด้
ไม่มีอะไรของตัวเองก็ยี่สิบสามแล้ว
ฮะ ไหน
ของตัวเองอ่ะ
นี่ไง
อ่ะแล้วข้างในไปไหนอ่ะ น่ะ โอ้มีสองสามเครื่อง
อะไร
เน็ตไม่หลุดอ่ะ
ไม่ใช่ไลฟ์สด S ยี่ S ยี่สี่
โอ้
เขาใช้ S ยี่สี่เลยแม่
เหรอ
ถ้าโดนใช้ iPhone เนี่ย
อืม
ดูดิ โอ้ S ยี่สี่เนี่ย
ดูสิรุ่นใหม่ใช่ไหมเนี่ยดู
ซื้อ
จะกดติดตามให้ขอวับเลยพี่
ดิ สวยงามมากเลยอุ้ย
อ่าสวยมากเลย
ทำไมกล้องสวยจังเลยอ่ะ
เอฟซียี่สิบสี่สวยมากเลย
เนาะ
สวยมาก
สวยสวยสวย
สวยมากเลยอยากได้จังเลยเนี่ย
อื มอยากได้อ่ะดูดิ
อ่าดูดิไอไอโฟนอีกแล้ว
สวัสดีนะคะมีคนขับรถธนดลหรือจังหวัดเสือธนดลคนขับรถบัสนะคะ
อืมน่ารักมากเลย
จะเจอค่ะ
อะไรนะคะ
กลับบ้านจะโทรศัพท์อยู่
อ๋อ อาบน้ำแล้วพี่น้อง โอ้ ห้องสังกะสีแล้ว โอ้เวทีสวยมาก นี่ไฟเสร็จ ไฟเสร็จ ล้อมเสร็จ ไฟล้อมเสร็จหมดเลย อยากบอกว่าร้านค้าเยอะมาก มีหอดไอ้ลูกตึงเด้งดึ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 งอะพี่น้องเอออันนี้ลองดูคลิปนี้ก่อนครับพี่น้อง เป็นเป็นเอ่อคลิปแรกครับ คลิปแรกที่มาหอดครับอ้อมสังกะสีเมื่อยเอแหล่ครับยางอ่อนแพนี่ครับ เอฟ ซี อีกแล้ว อ่าเพชรยังมากครับมื้อนี้
โอ้สังกะสีครับผม
โอ
วัน้นี้ออกงานครับ
สุดยอดเลย
ครับผม
มาอีกแล้ว
มื้ออื่นเอ็นรถคือเก่าล่ะครับ อยู่กับสร้างบินคือเก่าล่ะครับ
เออ ทางเป็นไปหากินข้าวกับข้าวปุ้นอยู่ไสปะกินข้าวปุ้นมาเสร็จแล้วขนมจีนอยู่ไหนนะนี่นี่ขนมจีนนี่ปะอ่ะต่อแถวปะต่อแถว
โห
อ่ะต่อแถวเว้ย
ลอตเตอรี่
อ่าคือบอกว่า
เดี๋ยวไปล็อก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยจะถือสองสามเครื่องหมดเลยถ้าเขาจะเอาถ้วยไม่ใส่ละถ้วยวันนี้อ๋อเขามีถ้วยปะเล่นอะไรปะดิกินขนมจีนขอบคุณครับขอบคุณครับเอาคลิปนี้ไว้เสมีเด้อครับพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับ
คุณแม่บายันแล้วกัน
ครับครับผม
เย้ยว่าอยู่ไต่โฮมไทยค่ะ
ขอบคุณครับ